มาเอายังอะนะ จูดกระโปรงออกพร้าว
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเอามิ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเอามิ่มเหมือนเคย
<laughs> สิเป็นหวัดเลย <laughs> เอาแต่มี
หมายนี่ บ่บ่
เห็นบ่พี่น้อง หางเพอเวอร์อยู่บักใหญ่ดำๆ มันหกหลายพี่น้องจักสิได้หรือบ่
ดีเลย
อยู่ป้ายพุ
แล้วสรุปว่า
กำลังพี่น้องกำลัง อยู่ในไสเนาะหังกันน่ะมีแต่กลางไม้ เห็นบ่พี่น้องดำๆ ควันอูดมาแล้วเจ้า
แดงสิขั้นศพพี่น้องเอ้ย
<laughs> หมูแดงสิเข้าขันสมบ่ฝั่งซ้าย แม่มันเหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้สิบอก แม่มันกำลังสิปบ <laughs> เป็นจั่งใดสิเอาได้อยู่เดะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงรังมิ่มแล้วเนาะทุกคน กำลังสิเอาพี่น้องย้อนแสง โอ้หัวน้ำบ่ดีเลย มันสิห่างแล้วจักนี่
ฮะ ว่าน่ะบ่ใหญ่
เออ
พักมันเลย
หัวน้ำบ่ปิดตาซ้ำ จักมีน้ำหรือบ่แหละนี่ มาไล่มิ่มไปจัก เขี่ยเบิ่งหัวน้ำพี่น้อง โอ้ยพอมีอยู่พี่น้อง ลูกเยอะพี่น้อง เออ มดกัด ห้างมันสิบ่แตกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอากาศลม อากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย เม่มก็สิ ฮังมันก็สิบ่แตกพี่น้องแม่ มันสิก้อนกันนะ หรือว่ามันโดนควันแล้วมันอันนั้นบ่ อื้อหือใหญ่พี่น้อง ใหญ่อยู่ บ่มีที่ตั้งกล้องโทรศัพท์ซับพี่น้องเอ้ย ตอนเอาเฮาสิบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องเด้อ ฮังใหญ่บัดหัวน้ำบ่ดีพี่น้อง หัวน้ำบ่ดีเลย ป่องๆแป่งๆอยู่หัวน้ำก็ได้ หัวน้ำไม่ดีพี่น้องเลย อ่ะถ้าเบิ่งบัดเอาแล้วพี่น้อง หืม ดีอยู่ดีอยู่พอได้ <laughs> พอใส่ได้พี่น้องเอ้ยฮังหัวน้ำก็ บ่เห็นมันอยู่ข้างบนพี่น้อง อือหือ ยังจับเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่ข้างบนอยู่พี่น้อง บ่ทันได้เอาลงซ้ำ ย้อนแสงพี่น้องเอ้ย กล้องย้อนแสง อืม ใหญ่มากท่านผู้ชม หัวน้ำใหญ่มากเลย
อันนี้บ่แม่น
เอาลงมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย ฮังใหญ่เติบพี่น้อง พอใส่ได้ หัวน้ำปิดตาอย่างสวยเลยพี่น้อง ฮังอย่างสวยเลย หาแต่ฮังมิ่มพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาหยังแต่ละมื้อ
เป็นวัด
เออ นั่นก็เป็นหวัดเป็นไข้แล้วนี่ อือหือ หัวน้ำโคตรใหญ่พี่น้อง กำลังสิเคลียร์แม่มันออกพี่น้องเอ้ย เอาใส่ควันใส่ก่อนมันจังบ่บินพี่น้อง
หยุด
จังก้อน
เอ้าคือบ่เอาหยดโปะหลายๆโลด
โยดโปะด้วยล่ะ
เอาแบบหยดโปะภาพกันโลด
มันบอกออกแล้วมัน
มันหลายมันติดกันบ่เลย
เหนียว อืม
สิได้โป๊ะไปได้มันคือบินมาต่อที่นะ
บินบนบินบนบินบนสูตรสูตรผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าพี่น้องบินบนบินบนตั้งแต่เคยเอามามีห้างนี่ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องมีห้างนี่ใหญ่สุดแหละห้างจับแขนติล่ะหมดแล้ว
บินบนบินบนยังสิมาจับแขน
บินบนบินบนบอกให้บินอย่ามาจับบ่เอาเดี๋ยวไฟลุกโอ้ยถูกแม่มันใส่ควันอูดเอาพี่น้องบ่ดับดอก
ใส่แต่ควัน
มันบ่สูญพันธุ์ดอกพี่น้องบ่ได้ใช้บ่ได้ใช้ไฟอัน
ใส่แต่ควัน บ่ได้
เผาเอาเนาะ
บ่ได้เอาแม่มันเอาแต่น้ำมันเนาะ
ใช้แต่ควันอูดเอาพี่น้องเอาล่ะบ่ยอมออก
แม่มันตกมาแล้วมันก็บินไปเบิดพี่น้อง
แม่มันก็เกาะมันนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวก็บินไปเบิดก่อนๆกันอยู่ใส่ควันอูด
อ่ะ
ป้าโทยังอยู่ข้างหนึ่งบ่นี่คิดว่าเบิดแหละ
บ้าจ้ะ มือที่กล่องพี่น้องเลยหนักมาดูผ่านะ
อืมอืม
หนักแห้งพี่น้องมือจนกล่องโดนฟันครับขอพี่น้องขอทางล่างเลย
ยังสวยบ่หัวดำก็ใหญ่อยู่เด้น่ะ
ใหญ่อยู่พี่น้อง
พัดคือลุอีแล้วบัดนี้เบิดควัน
เดี๋ยวจับมือฉันตีละแล้วบินมาจับขมับฉันอะไร
บินบนบินบนบอกมันติ
บินบนบินบนบินบนห่วย
เอ้าแต่มีบ่พี่น้อง
มาจับขมับแล้วดิ
พ่อใหญ่กินกับข้าวบ่ ผู้มักกินกับข้าวหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
ล่างนี่ใหญ่สุดถ้าจะเอามาพี่น้อง
ใหญ่กว่าหมู่บ่ หัวน้ำก็ใหญ่กว่าหมู่บ่
อ๋อ หัวหน้ามันใหญ่กว่าหมู่ ตอนเราขึ้นไปเฮาไปเขี่ยมันในขางให้มันพี่น้อง มันละบ่มีพี่น้องคือหัวหน้ามันอยู่ข้างบน เอาไปเขี่ยบนในขางมันบ่มีหัวหน้า อื้อหือ อย่างสวยเลยพี่น้อง แล้วเดี๋ยวตัวอ่อนมัน
เด่นในหูน่ะ
อันนี้
เทิง
นี่
อืม
เอามาตัวอ่อนมัน
เป่าออกตัวอ่อน
เบิ่งเบิ่งแม่มัน เป็นก้อนมันเนี่ย
ว้า สังเกตแม่มันพี่น้อง มันเมาจักหน่อยมันก็ไปเบิด เดี๋ยวมันก็บินไปเบิด ไปเฮ็ดรังใหม่อีกพี่น้อง เอาเลยได้รถสิเมื่อลุบๆบ่ ป้ารัง พิลึกว่ารัง
สวยเลย
สังเกตหัวน้ำพี่น้องใหญ่ รังนี้ใหญ่กว่าหมู่
เอาอยู่ลูกมันก็เอาแล้วบ่
เอาเบิดหั้นแหล้ว เอาเมือเบิดหั้นแหล้ว บ่ฮักมันแหล้ว
เอาเบิร์ดแต่นางเอกว่ะ
รังนี้รังใหญ่
ทางนี้ใหญ่สุดพี่น้อง ตั้งแต่เคยเอามา อ่ะ ดีก่อน โอเคพี่น้อง ให้ให้นางเอกถือหางมิ่มลองเบิ่ง
ใหญ่เลยค่ะ
ใหญ่กว่าหนานางเอกสองเท่าพี่น้อง <laughs> ย่อขึ้นอีก ใหญ่กว่าหนานางเอกสองเท่า
เกาเขาใกล้ๆ
เนี่ยมาสิ
ใหญ่แต่ห้างไม่พอจะห้างน้ำ
แต่ห้างหัวหน้าหมูใหญ่ว่าซั่น โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ นั่นได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สำนี้แหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดี อืมลังที่สองพี่น้อง บ่ใหญ่พี่น้องแต่พอดีงามพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่ครับพอดีงามว่าซะ